กินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
อ้าวเน่ไม่ซื้ออย่ามาขวางหน้าร้านอย่ามาบังหน้าร้าน
ก็กำลังจะถามว่าขายอะไรบ้าง
อ้าวขายอะไรบ้างก็แหกตาดูสิขายอะไรไม่ออกหรือไง
อันนี้โลเท่าไหร่
ฮะ
ไอ้อีนี่มึงเห็นไหมป้ายมีดิจริง อ่านสิ
นี่แม่ค้านี่ลูกค้า
กูรู้
ฉันมาซื้อฉันไม่ได้มาขอ
ตาม
เดี๋ยวนะลูกค้าก็ไม่ได้ลูกกูป่ะ
พวกเธอก็ไม่ใช่แม่กูเหมือนกัน
อะไรคุณแม่อะไรกันเนี่ยลูกค้า
แม่ค้าอะไรก็ไม่รู้แม่
เดี๋ยวหยุดก่อน
ทำไมมาตบตีกันในรายการ
โอ้อะไรนะ
ทำไมนะ
อะไรเดี๋ยวเอาใหม่พี่ทำอะไรนะเมื่อกี้เดินแล้วทำไงนะ
มีเหม็นด้วย เดี๋ยวก่อนเราไปหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรจะ
หนูจะเปิดรายการด้วยก่อนค่ะ
อ้าวตายแล้ว
มึงนี่ค่อยๆคืบคลานเข้ามานะ
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิน
น
ถ้าจะมาเปิดรายการถ้าคุณจะธรรมดาไม่ได้ ไม่ได้
เอาใหม่
มันต้องให้มากกว่านี้
ได้ค่ะพร้อมกัน
อ่ะ
อ่ะขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
นี่คือรายการ ผู้หญิงทำมาหากิน ไปได้ละ
ทำไมเมื่อกี้ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ยตามันก็มองดูก็เห็นว่าขายอะไร
ขายอะไรถามได้ขายอะไร
เอาเขาก็ต้องถามก่อนว่าขายอะไรจ้าเขาอาจจะแบบทลายกำแพงก่อนนิดนึงแล้วเราก็ไปเถียง
กำแพง
แล้วถามว่ากิโลเท่าไหร่ก็เขียนให้ดูอยู่
ไม่แล้วก็ดูเขียนอะไรเข้าไปสิมันก็ต้องทะเลาะดิกิโล300แต่นี่ครึ่งอยู่นี่ ครึ่งตัวเท่านี่
เอาใหญ่นะเดี๋ยวนี้
เอาใหญ่แล้วว่ะ
ดูสิคุณผู้ชมอย่างเงี้ยคนซื้อที่ไหนเขาก็โมโหป่ะกิโล300เขาก็นึกว่าทั้งกิโลเปล่าครึ่ง
เอ้า
แล้วเขียนครึ่งเท่านี้
ก็จะได้หัดเป็นคนอ่านไงไม่ได้ว่าอ่านแค่ตัวเดียวเห็นไหมคนเราสมัยนี้อ่านแค่บรรทัดสองบรรทัดก็นั่นแหละ
อันนี้มันเหมือนไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้ารู้ป่ะแต่มีแม่ค้าตัวจริงเสียงจริงเจ้าของร้านอันนี้เจ้าร้านเขาจริงๆนะ เรามาสวมรอยเฉยๆคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าแม่ค้าคนนี้เขาไม่เหมือนเราสามคนว่างั้นเลย
ลิบลับคุณผู้ชมค่ะต้องพบกับแม่ค้าผู้มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเสมอต้นเสมอปลายขอต้อนรับป้าไผ่เจ้าของร้านปูกระตอยดอนหอยหลอด
ไม่มี
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
นั่นไงสวัสดีจ้ะแม่จ๋า
นั่นไง ป้าภัยเวลาป้าภัยขายของไหนลองเรียกลูกค้าให้ดูดิอะไรยังไง
เชิญชิมเลยจ้าถ้าไม่ชิมป้าภัยโกรธไม่ซื้อไม่ว่าแต่ต้องชิมก่อนชิมฟรีซื้อเสียตังค์นะคะ
อ๋อแต่ชิมฟรีซื้อสิ
ต้องชิมก่อนถ้าไม่ชิมยังไม่ขาย
ให้ชิม ได้ทุกอย่างไหมคะ
ชิมได้ทุกอย่างค่ะแม่ค้าก็ชิมได้นะคะชิมแล้วสดชื่นค่ะ
วันนี้ป้าภัยมาหลายคนมากเลยมาทั้งคุณแม่
จ้ะ คุณแม่แล้วก็แฟนก็มาด้วย
สามีแล้วก็ลูกๆน้องมากันหมดเลยสวัสดีทุกท่านนะคะ
น้อง หลาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทั้งครอบครัวเลยใช่ไหม
คุณยายน่ารักคุณยายมาให้กำลังใจ
ใช่จ้า คุณแม่ค่ะ
อย่าให้สินให้พรก่อน
เขาจะให้สินให้พรก่อนนะคะ
ไปรับศีลพรเร็วๆรับศีลพร
ไม่ได้
ให้พรให้
เร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้ โชคดีมีชัยกันน้ำคนมาละตีเขาก็มา สินให้พรโชคดีมีชัย ขอให้ร่ำให้รวยก็เป็นเศรษฐีใหญ่ๆวันนี้ไอ้กันดีใจ แน่ใจ
ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
ดูรายการก็ทุกวันเลยไม่ได้หยุดก็ทุกวัน
อันนี้ร้องหรือพูดอันนี้ร้อง คุณยายบอกว่าดูรายการพิสูจน์ทุกวันไม่ได้หยุดเลยสักวัน
นี่ยายไม่ใช่ตัวยายเองนะ
ค่ะ
ยายไม่ได้พูด
ใครพูดล่ะ
พ่อพูดพ่อกันพูด
ยายจ๋าเพราะกันคืออะไรฮะ
เพราะกันคือใครคะ
เขามีองค์เทพ
มีองค์มา
มีองค์เทพ
เมื่อกี้พ่อเป็นคนให้พรพวกหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สาธุ
งั้นยายจ๋างั้นฝากถามพ่อหน่อยว่างวดนี้เลขอะไรดี
เอามาดูกันว่าสินค้าที่ขายมีอะไรบ้างนะ
ป้าภัยขายอะไรบ้าง
ป้าภัยขายอะไรบ้าง
ปูกระตอยจะเป็นหลักขายเยอะ
นี่คือปูกระตอยปูกระตอยนี่
ปูกระตอยชิมก่อน
ชิมแล้วเมื่อกี้นี้อร่อยมาก
แล้วจริงๆขายกิโลเท่าไหร่คะป้า
ต้องชิม 300ค่ะ
300
ถ้าเราไปซื้อที่ดอนครึ่งโลจะแถม1 ขีดแล้วสดชื่นสดชื่น แล้วก็มีปลาแก้วค่ะ
ตอย ปลาแก้วอร่อยมากหนูชอบ
ปลาแก้วนี่ค่ะ
เมื่อกี้เด็กๆเอาไปให้กินข้างใน
กิโลละ 500ตัวนี้ไม่แถมนะคะเรามีตัวแถมตัวไม่แถมมันมีหลายอย่าง
อันนี้อะไร
อันนี้เกล็ดขาวอันนี้แถมได้ครึ่งโล200แต่แถม1 ขีดค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้กุ้งเสียบค่ะ
น้ำพริกกุ้งเสียบ
ครึ่งโล 150ค่ะ
แถม
อันนี้แถมได้ค่ะเราจะมีอยู่4ตัวที่แถมได้
อันไหนขายดีที่สุดแม่จ๋า
ปลาหมึกก็แถมไม่ได้
ปูกระตอยจะดังที่สุดของในร้านดังสดชื่น
ปูกระตอยของป้าภัยขึ้นห้างด้วยนะคุณแม่
จริงป่ะ
ครึ่ง King Power นะคะ6 สาขานะคะ
เหรอ
แล้วก็ยังมีเซเว่นอีก210 สาขากำลังจะส่งโควิดมาเลยจบเลยค่ะ
แล้วพวกนี้ล่ะอาหารสด
อาหารสดก็อันนี้หอยนางรมเราจะมีน้ำจิ้มมีเครื่องน้ำพริกเผาที่เราทำของเราเองหมดทุกอย่างเราไม่ซื้อใครชุดหนึ่ง3 กล่อง100ถ้าเป็นตัวนี้ขาย5 ตัว100 บาท ถ้าเป็นตัวนี้ก็กล่องละ250ปูไข่
แล้วปูสามรสเป็นไงปูสามรส
ปูก็สามรสก็คือปูตัวนี้นะคะ
วันนี้จะทำให้พวกเราดูใช่ไหม
เดี๋ยวจะทำให้ดูจ้ะ
มาดูเลยแม่
ทำให้ดูเลยค่ะ
เอ๋บอกป้าไพอ่ะขายดีอยู่เจ้าเดียว
คนนึงเนี่ยมาซื้อทีนึงไม่ได้ซื้อน้อยๆนะจ๊ะ
ซื้อที
บางคนก็ซื้อเป็นพัน 2,000ไม่แน่
4-5 พันถึงไหม
ก็มีมั่งมีบางคนก็มีถึง 4-5 พัน
เห็นบอกว่าป้าไพอ่ะ ได้จับเงินล้านตั้งแต่ตอนอายุ 30 เลยเหรอ
จ้ะได้จับเงินล้านถูกหวยที่เป็นล้านล้านซื้อที่มาทีหลังก็หมดไม่เหลืออะไรเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คนเรามีดวงตกมันก็หมดไม่มีอะไรเหลือ
มันไม่เก็บตอนดวงตก
ก็ซื้อที่ไงเก็บซื้อที่ไว้
นี่ไม่ได้ตกอย่างนี้เราหยิบขึ้นมา
คือป้าไพอ่ะไว้ใจคนใช่ไหมล่ะ
ก็ซื้อที่ก็ซื้อที่ซื้อทางก็ไม่ได้เครียดแต่ไม่คุยให้คนบ้านรู้ เรามีอะไรก็ไว้ในใจตัวเองไม่เคยคุยให้ใครฟัง
เขาเรียกคุณนายเลยใช่ไหมช่วงนั้นน่ะ
นี่แหละค่ะคุณนายไผ่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งดอนหอยหลอดคุณนายฝันอยากดังคับประเทศจะทำยังไงช่วงหน้ามาฟังกันค่ะ
ทำมาหากิน
คุณนายเลยใช่ไหมช่วงนั้นน่ะ
คนนั้นมีแต่คนเรียกคุณนายตอนนี้เป็นคุณนายอีกรอบนึงแล้ว คุณนายปุกตอยแล้วตอนเนี้ย ไปไหนไหนก็บอกโอ๊ยออกรายการทุกคนจะพูดว่าโอ้เดี๋ยวนี้ดังใหญ่
แหมฉันนึกถึงยายคนนั้นเลยไหม
ที่นครนะ
เขาบอกว่าแหมเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วถ้ามารายการนี้ทีนี้ดังใหญ่เลย
ใช่นึกดีๆสิยายคนนั้นน่ะคือยายคนนี้ด้วย
ผู้ชมก่อนหน้าที่รายการเราจะติดต่อป้าภัยไปอะค่ะมีรายการหมายถึงว่ารายการอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เขาไม่บอก
เขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้เราก็ไม่รู้
แต่เขาบอกว่าเขามาจากรายการ
มิจฉาชีพแต่แกล้งบอกว่ามาจากรายการจะเอาตังค์ป้าภัยนั่นแหละ
จะเอาตังค์แต่ป้าภัยก็ไม่คุยด้วย
ก็ไม่คุยด้วย
เห็นไหมเรารู้ทันแล้ว
รู้ทัน
เราฉลาดแล้ว
จริงๆเราต้องระวังนะอย่าไปใจดีมากป้าภัยถูกเขาหลอก
แล้วตอนนี้มีหนี้ไหม
มีดิ
เป็นหนี้อะไรอะป้า
ก็เป็นหนี้ทำมาหากินนี่แหละ
วันเท่าไหร่ส่ง
เขายังไงอะเป็น
หนี้วันส่ง 4,000 น่ะ
เยอะนะ
เยอะไหมป้ายังสู้เลยเห็นไหมสู้ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว จบแล้ว
หมดแล้ว
ใช้หมดแล้ว
คือว่าไม่หมดคือว่าเราไม่มีรายวันที่จะจ่ายใครแล้วตอนเนี้ย
ยัง
มีกู้มา
อีกยังไม่หมดแม่บอก
แต่ว่ารายวันเราไม่มีแล้วเราก็สบายใจไม่ต้องไปนั่งเครียด
ก็
แต่เราหยุดขายของไม่ได้เราต้องไปเพราะลูกค้าต้องโทรทั้งวันป้าขายไหมป้าขายไหม ถึงไม่สบายก็ต้องขาย
ทุกวันนี้ตื่นกี่โมงมาทำ
ไม่แน่บางทีก็เที่ยงคืนบางทีก็ตีหนึ่งบางทีก็ตีสอง
นอนนะป้าภัยนอนกี่โมง
บางทีนอนไม่หลับก็ไม่นอนแล้วต้องขับซาเล้งไปมหาชัยอะซาเล้งที่ขายของเนี่ยไปซื้อปูเนี่ยตีหนึ่งตีสองก็ไปคนเดียว
โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวสักพักป้าก็ต้องกลับมารวยเพราะขยันมากขนาดนี้
เราถามแม่ดูได้ถามแฟนไม่ได้นอน
แต่ในวันที่มีตังค์เยอะๆอ่ะ ป้าภัยเป็นคนแต่งหน้าแต่งตานะเห็นแป้งก็ต้องซื้อของโพลา
เคยใช้โพลาละ1,000 กว่า 1,400
โอ้เมื่อก่อนโพลาแพงแพงสำหรับรายได้
ไฮโซเลยนะ
เมื่อก่อน900เดี๋ยวนี้ 1,400
แล้วรุดล่ะแล้วรุดอ่ะ
รุดนี่950ซื้อได้2-3วัน
นี่ถอยมาเพื่อรายการเราเลยนะ
ถอยมาเนี่ยถอยมาเพื่อรายการ
อันนี้รุดนี้เท่าไหร่
950
โถแม่คุณน่ารักอ่ะ
ใช้ลิปสติกแพงเลย
ป้าจ๋าชุบพอชุบแป้งแล้วก็เอาใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยใส่เลยมันต้องร้อนให้ ปู
ร้อนเดือดจัดเลยใช่
ให้ฟูเลยอ่ะได้
ป้าภัยตอนที่แบบไม่มีตังค์อ่ะยังใช้ของแพงอยู่ไหมตอนที่ไม่มีตังค์ก็ไม่ใช้ใช่ไหม
ใช้20 บาท
โอ้โห
เราก็ต้องเจียมตัวเรา เราจะมาเวอร์ได้ไงใครเขาก็ไม่มองเราแล้วเราเวอร์ไม่ได้
ใช่
เราก็ต้องทำเราตามภาษาของเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกจะบุกออนไลน์
บุกออนไลน์ก็ช่วย
ใช่บุกออนไลน์ใช่ใช่ใช่
ใครมาช่วยบ้าง
หลานนั่นหลาน
แกงออนไลน์เหรอลูกเหรอ
เขาเป็นคนรับออนไลน์คนนี้
ขายที่ไหนมั่งลูกค้า
ออนไลน์
ส่งทุกจังหวัดค่ะ
ส่งทุกจังหวัดส่งทุกจังหวัดได้เลยเนาะ ขายยังไงต้องโทรไปซื้อใช่ไหมโทรไปสั่งใช่ไหมลูก
โทรศัพท์มาแล้วก็สั่งในไลน์แล้วก็ในเฟซป้าภัยแล้วก็ในเพจ
บอกชื่อเพจชื่อ
เพจชื่อเพจป้าภัยปูสามรส
ป้าภัยปูสามรสนะลูกเนาะ
ชื่อเฟซก็เหมือนกันค่ะ
เลยขึ้นมันขึ้นเลย
ใช่
แล้วก็เข้าไปติดต่อในนั้นได้เลยเนาะ
ใช่ติดต่อในเพจได้เลย
มันบอกว่าถ้ากลับมารวยอีกทีนึงจะแจกเงิน
จะแจกตังค์แจกข้าวอยากจะแจก ตั้งใจแล้ว
ก็รวยขายดีอย่างเงี้ยป้า
เดี๋ยวเราขายของเราไปก่อนป้าจ๋าเนาะขายของเราไปก่อน
สุกยังป้า
พอหลังจากทอดให้กรอบแล้วจะเอาน้ำจิ้มอันนี้
จ้ะราด
อ๋อ
มันใช้ราดเอาเหรอ
ราดเราต้องเกลี่ย
แล้วก็ค่อยคลุกค่อยคลุกเอา
เดี๋ยวมันเป็นแพรต้องเกลี่ยๆหน่อยเนาะ
เราราดที่ไหนราดในน้ำมันเลยเหรอ
ราดข้างนอกเดี๋ยวต้องน้ำมันนี่ออก
ที่แม่เตรียมมานั้นไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่ไงอันนี้
เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นคลุก
แต่คุณแม่คะชิมอย่างตอนที่ไม่ราดก็อร่อยมากเลย
พี่ได้ชิมเป็นไงบ้างคะ
อร่อยอ่ะแบบไม่ได้ราดก็อร่อย
มันก็จะมีรสชาติ
หนูแบบชอบอันนี้แบบชอบอันนี้มากเลยค่ะ
อร่อยไหม
หอมหอมใบมะกรูดมากเลย
ใบมะกรูดเราก็ต้องมีเคล็ดลับนี่ต้องใส่ทั้งก้าน ไม่งั้นไม่ใช่ของป้าภัยนะต้องป้าภัยต้องใส่ทั้งก้าน
ป้าภัยปูกระตอยเนี่ยขายวันประมาณกี่กิโล
ก็4 วันนี่ก็800กว่าโล
โอ้
4 วันที่ผ่านนะขาย800 โล
ทีนี้เดี๋ยวถ้ามีออนไลน์ด้วยก็จะนี่ส่งได้เยอะเลยผลิตทันไหม
ทัน
แม่จ๋าอันนี้เรียกอะไร
อาปลาทูซาเตียจ้า อร่อยมากเลยตัวเนี้ยอร่อยมาก
ซาเตียที่แบบต้มแล้วก็
ใช่กั้งนิ่มกั้งนิ่มกั้งนิ่มปลากั้งนิ่ม
นิ่มถึงกระดูกเลย
เปรี้ยวหวาน
แล้วเวลาทำขายมีใครช่วยทำไหมคะ
อ๋อก็มีแม่มีแฟนเขาจะแหกปูให้ แม่แฟนจะทอดแล้วก็มีลูกน้องอีกคนนึง อะน้ำสามรสคนนี้ น้ำสามรสนี่คุณยาย
สามรสเป็นฝีมือคุณยาย
คุณยายเคี่ยวคุณยายเคี่ยวน้ำสามรสนะคุณยายเขาเป็นคนเคี่ยวเอง
ดูสิเนาะเนี่ยดูสิยายยังทำอยู่เลยนะเนี่ย
ตี 3ตี 4
ตี 4ตี 3ยายลุกยายลุก
78
แม่78แล้ว
ใช่78
งวดนี้เจอกัน
อย่างนี้ดีกว่าเราเห็นความตั้งใจแล้วก็ความขยันของทุกคนในครอบครัวช่วยกันคนละไม้คนละมือ หรือแม้แต่คุณยายเองก็ลุกขึ้นมาช่วย
ช่วย
จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน และเป็นคนใจดีอีกด้วยเราขออวยพรให้กลับมารวยอีกครั้งหนึ่ง
จ้าขอบคุณค่ะ
ให้กลับมารวยอีกครั้งหนึ่งแล้วใครที่จะไปอุดหนุนก็ไปอุดหนุนนะคะ แต่ไม่ให้เอาไปเอาเปรียบรู้ว่าป้าภัยเป็นคนใจดีเป็นคนใจกว้างแต่เราไม่เอาเปรียบกันถ้าซื้อก็ต้องจ่ายสตงสตังค์
ใช่
แล้วก็เวลาใครไปก็อย่าใจดีหน้าใหญ่ไม่เอาเดี๋ยวเขาหลอกเอาเดี๋ยวเขาหลอกเอา
ไม่เอาแล้ว
เขาไม่เอาแล้วเข็ดแล้วเข็ด
ต้องเข็ดแล้ว
ต้องเข็ด
ถ้าจะกินให้แวะไปที่ไหน
ที่ดอนหอยหลอดค่ะ
ที่ดอนหอยหลอดเลย
ศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรค่ะ
เสด็จเตี่ยใช่ไหม
จังหวัดสมุทรสงครามตำบลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ไปถามก็ร้านป้าไพอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย
ดอนหอยหลอดชูชีศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
ไปตรงศาลเสด็จเตี่ยเลย
หรือคุณผู้ชมจะติดต่อกับทางหลานๆก็ได้ออนไลน์ก็ได้หรือเราอาจจะไม่ได้เดินทางไปแถวนั้นแต่ว่าใช้วิธีการโทรไปสั่งหรือ
ไม่เป็นไร
add ไลน์กันก็ได้
กันไปสั่งก็ได้คุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณป้าไพด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะให้ป้าไพใส่ถุงด้วยเพราะว่า
แล้วไม่ชิมปู
คุณแม่
กุ้งหน่อยเหรอยังไม่ได้โปรโมทกุ้งเลยตั้งหลายอย่างเนี่ย
เดี๋ยวจะชิมเดี๋ยวจะชิม
ก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะใส่ถุงให้กับแขกคนต่อไปด้วย
จ้า
แม่ลูกสองรออยู่แล้วสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style มั่นใจผมมั่นใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเช่าผสมมัลติวิตามิน B
สวัสดีค่ะคุณกิ๊ฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
แข็งนะ
ยิงนิดนึง
นิดนึง
ลูกไงลูกทำพิษนอนให้นมลูกท่านี้แล้วก็เลยจะแบบคอเคล็ดๆนิดนึงค่ะ
ตั้งแต่มีลูกคนที่สองนี่คอแข็งนะ
คอแข็งเลยแม่
วันก่อนบี้มาน่ารัก
น่ารักอย่างนี้
นางก็อยากจะมาแบบออกรายการ
พวกเราไปแอบถามหาลูกไงว่าเป็นยังไงบ้างเลี้ยงสองคนเหมือนกันไหม เขาบอกว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอยากมีอีกคนไหม
ใจตอนแรกก็อยากมี แต่ว่าตอนนี้พอเห็นสภาพเมียแล้วนางก็แบบเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนนางสงสารเนี่ย
ถามนิดนึงบี้เขาเคยเห็นตอนที่เราแบบโทรมๆไหม
ก็จะมีช่วงที่เราแบบทำงานด้วยแล้วเราเลี้ยงลูกด้วยอย่างเงี้ยนอนไม่พอคนเป็นแม่จะไม่รู้จักหรอกคำว่านอนเนี่ยมันคืออะไรพักผ่อนเพียงพอเนี่ยมันเป็นยังไง หน้ามันก็จะพังผิวมันก็จะพังหน้าหนูจะแห้งแล้วเป็นขุยแต่งหน้าไม่ติดแม่เคยเห็นไหมแบบแต่งแล้วโบ๊ะเข้าไปเท่าไหร่ก็แบบเหมือนดาราลอยลอยหน้าลอยลอยเหมือนแบบสวัสดีลอยน้ำอย่างเงี้ยนะแม่ แต่ผัวก็จะพูดเลยว่าไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้ต้องดูแลตัวเองเพราะบี้เป็นคนที่เนียบมาก นางจะเป็นคนดูแลตัวเองใช่แล้วเวลาหนูทาครีมอะนะนางเป็นคนสอนหนูนะ ให้ค่อยๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
สอน
สอนหนู
คุณพระไม่เหรอ
เอาแม่เอาจริง ๆ ตอนที่หนูเริ่มมารับพรีเซนเตอร์ไฮลาบูเนี่ยคนที่เป็นคนบอกให้รับก็คือบี้ นางอยากให้หนูแบบดูแลตัวเอง อยากให้หนูเป็นคนทำลองดูซิว่าชอบไหมใช้ดีไหมแล้วก็ต้องดูแลตัวเองต้องทาครีม
ที่หนูเชื่อเขาแล้วหนูใช้ไฮราบูแล้วดีไหมล่ะ
ก็ ดีมาก หน้าแต่งหน้าติดแล้วก็เบาเบาบางๆ ก็ได้อย่างตอนนี้ใส่แมสตลอดใช่ไหมแม่ เราถอดแมสของมันหน้าเราก็ต้องใสหน้าเราก็ต้องดี
แต่เนี่ยกุ๊กกิ๊บแต่งหน้าน้อยมากเลยนะ
ใช่หนูแต่งหน้าน้อยมากก็โบกครีมเลยหนูโบกโบกโบกแต่หนูนานๆสิวหนูจะขึ้นทีนึงทั้งที่หนูไม่ได้ไปหาหมอหน้าไม่ได้อะไรเลย แล้วก็นอนดึก นอนนี่คืนนึงหนูว่าหนูนอนได้รวมกันเนี้ยไม่เกิน4 ชั่วโมงอะ
ไม่หรอก
ลูกเล็ก
ให้นมลูกเข้าใจ
ด้วยแม่แล้วไอ้ผัวก็ละเมอลุกขึ้นมาหู เอาลูกมาอุ้ม แต่ไม่มีลูกนะละเมอ โอ้โหแม่หนูแม่บอกว่าคืนคืนหนึ่งหนูได้นอนกี่ชั่วโมง เชื่อกิ๊บเหอะไปซื้อครีมเนี่ยเพราะว่า มันต้องดีจริงๆ
เอามาดูหน่อยสิ
ไม่งั้นสภาพมันต้องมา โอ้โห ถ้าคนอย่างกิฟหน้าดีทุกคนหน้าดีได้ ผู้หญิงทั้งประเทศนี้จะหน้าดีได้ บอกเลยว่าไฮลาบูนี่เป็นครีมที่ดีมาก แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่น ครีมนี้ก็เป็นแบบ water cream ใช้ทาในขั้นตอนหนึ่งก็คือจบสวย จะให้ดีก็มีอ่ะเริ่มด้วยน้ำตบก่อนใช่ไหมคะ น้ำตบไอซ์เวกแล้วก็น้ำตบคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะไอซ์เวกแล้วก็นี่ตามด้วยนี่เป็น water cream นะคะ แล้วก็ทาเนี่ยอันนี้ กิฟจะทำให้ดูนี่ค่ะ เนื้อมันจะดีมากนี่ เป็นฉ่ำใช่
เชื่อแล้วล่ะ
พอเวลาลูกทาแล้วมันจะฉ่ำว่าเนี่ยแม่เห็นไหม skill การทาครีมมันก็ไม่เหมือนกัน เอากิฟก็ทาแบบบ้านๆนะแล้วหนูนะบางทีหนูนอนน้อยใช่ไหมแม่นะวันช่วงไหนหน้าหนูไม่ดีนะ หนูก็โบกเป็นเหมือนแม็กซ์เลยอะใส่แบบทา
เป็น sleeping mask เลยเนาะ
ชอบใช่ คือหน้ากิฟเนี่ยจะดูรู้เลยว่า ดีไม่ดีคือหน้ามันจะฉ่ำมันจะวาวมันหน้ามันจะเหมือนอิ่มนะถ้าหน้าเราแห้งกร้านเนี่ยเราจะแก่
จริงจริงคุณผู้ชมทางบ้านฟังโปรให้ดีๆ วันนี้แม่มาเองแม่ต้องจัด
โปรนี้นะคะเป็นไฮราบู Mid Year Sale นะคะ ซื้อไฮราบูนะคะ 3 กระปุกนะคะ แถมฟรีนะคะ น้ำตบนะคะ หรือครีมก็ได้นะคะ 1 ชิ้นนะคะ และแถมฟรีอีกนะคะ เป็นครีมกันแดดนะคะ หรือว่าโฟมล้างหน้าก็ได้ รวมทั้งหมดนะคะเป็น 5 ชิ้นในราคาเพียง 1,470 บาทเท่านั้น 5 ชิ้นนะคะ จัดหนักๆเลยใช่เพราะอะไรรู้ไหมหลายคนบอกขายไม่ออกหรือเปล่า ก็เลยจะเซลล์ขนาดนี้เปล่า ของดีอยากให้ลอง รู้ว่าถ้าลองแล้วจะติดใจและจะกลับมาเป็นลูกค้าอีก เพราะว่าเราไปไหนมาไหนเรามี feedback ตลอด กิฟมีตลอดเลยกิฟไปต่างจังหวัดคนมาบอกดีมากเลยกุ๊บกิ๊บใช้ดีมากเลยนี่พี่ซื้อมา 4-5 กระปุกแล้วนะ คือทุกคนแบบ feedback กับเรา
และอีกอย่าง
ใช่
แบบราคามันจับต้อง
ราคามันจับต้องได้คือเจ้าของเนี่ยเขาอยากให้คนได้ใช้ของดี ในราคาที่ทุกคนสวยได้ซื้อซ้ำเราตั้งใจให้ทุกคนกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าติดใจ
เอาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ซื้อได้ที่ไหนนะคะ เป็น Line แอดนะคะ อย่าลืม at ข้างหน้านะคะ info ak91 หรือนะคะ เข้าไปดูที่ IG นะคะ h y r b u Official นะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะ มีเยอะมากตัวแทนของไฮราบูเพราะว่า
แล้วเร็วด้วยนะ สั่งไปนี่
ใช่
มาส่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ถ้าคุณลุงคุณป้าคนไหนนะคะ ไม่ถนัดกับเรื่องเทคโนโลยีแบบนี้นะคะ ฟังเบอร์ของลูกดีๆนะคะ 061 412 9592 061 412 9592 ค่ะ โทรไปสั่งได้เลยค่ะ มีคนช่วยเหลือเสมอค่ะ นี่ดูเลยทาแล้ว
ซึมไปเลย
ซึมดีแล้วว่าผิวฉ่ำ
ไม่ถึง 1,500 นะ
ไม่ถึงแม่
เหมือนถ้าเกิดคุณผู้ชมบวกลบคูณหารแล้วทั้งหมดที่ได้เนี่ยมันใช้ได้ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือนได้เลย
ใช่
ประมาณ 6 เดือน
ซื้อไปเลยคุ้มๆจุกๆไปเลย
กับ 1,470 บาท เพราะฉะนั้นโปรนี้ค่ะ
5 ชิ้นนะคะ คือซื้อครีม 3 กระปุก แถมฟรี 1 นะคะ เลือกเป็นครีมหรือว่าน้ำตบก็ได้ และแถมฟรีอีก 1 นะคะ เป็นกันแดดหรือว่าโฟมนะคะ 5 ชิ้นนี้ทั้งหมดนะคะ ในราคาเพียง 1,470 บาทเท่านั้นนะคะนี่ รีบนะคะ เพราะว่าโปรนี้เนี่ยไม่ได้มี บ่อย
ในราคาแบบนี้ทุกคนใช้ได้ทั่วหน้า
ใช่ใช้ได้
ถ้าคุณผู้ชมอยากซื้อได้ที่
ตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะ หรือไม่ก็ที่ LINE แอดนะคะแอดนะคะ info ak91 นะคะ หรือว่าง่ายๆค่ะ กดเข้าไปดูเลยค่ะใน IG นะคะ h y r a b u Official นะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ไม่ใช่การบอกหวยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 061 ค่ะ 412 9592 ค่ะ
นี่
ให้ไฮราบูไปช่วยให้มีสามีเด็กแบบกิ๊บนะ
ขอบคุณกุ๊กกิ๊บนะลูกนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะดีใจหายไวๆคอลูกค่ะ
ได้
ไว
คำคม
คำคม
คนละท่อนนะอ้วนนะทำมาหากินจนหัวฟู
จนไม่มีเวลาหาคุยหัวใจ
จงจาจงจา
หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ